สวัสดีค่ะนี่นะคะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผังเมืองและนิมิตศิลป์นะคะมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะนี่นะคะก็จะพามาเยี่ยมชมนะคะ คณะต่างๆนานาเนี่ยค่ะตอนนี้ก็เราก็มีกองแบบ ฮะ
ตกใจพระอาทิตย์ทรงกลด
เนี่ยนะคะเป็นกองคณะคือเอาออกมาตากนะคะ แล้วถ้าจะดูนะคะจากบริบทรอบนอกนะคะเป็นขอดกลางขอดใหญ่ ๆ เลยนะคะ ดูไปนะคะนี่มีกองสามใบตอนนี้ แต่จริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ เอามาตากไว้เฉยๆแล้วถ้าหากว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถ้ามองนะคะ คือมันมีการแบ่งสเปซเข้ามาปุ๊บเจอขอดใหญ่ๆปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยอุ้ยตายแล้วตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นค่ะเดินเข้ามาทางนี้ค่ะท่านผู้ชมทางนี้นะคะนี่ค่ะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ เราจะเห็นพระอาทิตย์ทรงกลดนะคะ โอ้โห นี่นะคะเป็นการบูชากองของคณะเรานะคะอูกาอูกา ฮะ ไปไหนอะไร ปะไปกินข้าวไปกินข้าวก่อนนะคะ
เอาจบรายการก่อน
ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามต่อตอนหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนโชคชะตาแกล้งฉัน ให้เราใกล้กัน ต้องมองข้ามไป เธออยู่แค่นั้น ฉันอยู่แค่นี้ ความรักบางทีต้องรอให้ฟ้าเป็นใจ ใครจะรู้ว่า